สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้ที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดง พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับนี่เลยรูปแบบการตกแต่งสไตล์ออฟโรดค่ะ ในรุ่นรถนะคะ Ford Ranger สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นขับ สอง Single Turbo ที่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายตัวรถ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ วันนี้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับใส่ชุดแต่งสไตล์ออฟโรดค่ะ ชิ้นแรกด้านบนเลย เป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้ วันนี้ให้สีสกู๊ปค่ะ เป็นสีดำเงาเหมือนตัวรถ ตัดด้วยสีดำด้าน พร้อมกับด้านข้างนะคะ แถบข้างเป็นสีแดง และในส่วนของตัวโลโก้บนฝากระโปรงค่ะ วันนี้ลูกค้าก็เลือกนะคะ เป็นรูปม้ามัสแตงค่ะ ให้สีสัญลักษณ์เป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ อะคริลิกค่ะ คำว่า Ranger นะคะ อันนี้ติดเพิ่มนะคะ แล้วก็ กระจังหน้าคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะ กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเอง มาพร้อมอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้เลย ชิ้นงานเดิมก็คือจะเป็นสีดำด้านทั้งชิ้น วันนี้เสริมความโดดเด่นให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เลือกตัวอักษรค่ะ ทำสีเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้ และตัดด้วยไฟ แอล อี ดี สาม จุดที่กระจังหน้าแสงสีขาวแบบนี้เลยค่ะ สำหรับไฟหน้าค่ะเป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp แสงสีขาวมาจากโรงงานค่ะ พร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp แสงสีขาว และเสริมความโดดเด่นให้ไฟหน้าดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้านั่นเอง ชิ้นงานเป็นสีดำด้านค่ะ และตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง ด้านหน้าค่ะวันนี้นะคะ บึกบึนเลยค่ะ สไตล์ออฟโรดนะคะ ก็กันชนหน้าเหล็กเลยค่ะ พี่ๆของ Outlander นั่นเอง รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีตัวไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวให้นะคะ เป็น แอล อี ดี แบบนี้เลย และก็ในส่วนของกันกระแทกนะคะ แข้งด้านล่างพร้อมห่วงลากจูงซ้ายและขวานะคะ ที่มาพร้อมกับตัวชุดเหล็กของ Outlander นั่นเอง พามาดูต่อค่ะที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อสีดำด้านค่ะ และตัดด้วยหมุดสีเงิน แต่ตัวหมุดพี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถเลยค่ะ แต่ว่าติดอย่างดีแน่นหนาแน่นอน ในส่วนของคันนี้ค่ะ ทำการจัดช่วงล่างนะคะ ด้วยการยกด้านหน้าและด้านหลัง สอง นิ้ว ด้วยการรองก้อน เปลี่ยนปีกนกนะคะ แล้วก็ลูกหมากนะคะ เป็นของโยงนั่นเอง ล้อค่ะ วันนี้ทำการเลือกเปลี่ยนล้อค่ะ ล้อแม็กเป็นของ Oasis นะคะ สีดำแบบนี้ ขนาดรอบวงแม็กคือ ยี่สิบ นิ้ว วันนี้เลือกจับคู่กับยาง Dicenti นะคะ เป็นยาง All Terrain นะคะ ยาง เอ ที นั่นเอง ซีรีส์ยางวันนี้จะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แก้มข้างนะคะ ตัดดำเงาแบบนี้แล้วก็มีครีบระบายความร้อนมาให้กระจกมองข้างสีดำด้านบานใหญ่ทัศนวิสัยดีเหมือนเดิมเลย และมีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างแบบนี้ค่ะ ด้านบนราวหลังคารุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ไม่มีราวหลังคามาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม วันนี้เลือกชิ้นงานเป็นสีดำด้านนั่นเอง กันสาดค่ะติดเป็นกันสาดแต่งนะคะ ตรงรุ่นสี่ชิ้น เวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มบานหน้าและรอบคันสามารถแจ้งได้เลยว่าต้องการความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์ ด้านข้างตัวรถเพิ่มเติมอีกหนึ่งชิ้น จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดสีดำด้านแบบนี้ค่ะ ตัดด้วยอักษร Ranger สีแดงสวยงามด้วยและป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วยนะคะ มือเปิดสีดำด้านมาให้เลยค่ะ จากโรงงาน แล้ววันนี้ค่ะชิ้นงานเพิ่มเติม ด้านข้างตัวรถจะเป็นตัวกาบข้างประตูนะคะ เป็นชิ้นงานของ Victor Body Kit Design แบบนี้เลยค่ะ บันไดข้างเปลี่ยนนะคะทำการเปลี่ยนเป็นบันไดข้างของ ที ดับเบิลยู ไอ เป็นบันไดเหล็กนั่นเองนะคะ สีดำ ในส่วนของตัวพื้นนะคะ ตัวนี้ก็วันนี้เลือกทำเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีตัวไฟ ไม่มีกุญแจ จริงๆน้องมีไฟนะคะ ไฟส่องสว่างเวลาพี่ๆขึ้นลงนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆเลยและสำหรับด้านท้ายค่ะ มีครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้าน แล้วก็สติกเกอร์ค่ะคำว่า Raptor พร้อมลายกรงเล็บแบบนี้เลย เสริมนะคะความเท่ ติด roll bar เหล็กค่ะ เป็นของ Outlander รุ่นนี้นะคะ เป็นทรงปืนค่ะ เอกลักษณ์นะคะ จุดเด่นของเขาก็จะมีตัวไฟเบรกดวงที่สาม ไฟถอยที่เป็น แอล อี ดี นั่นเอง บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะมีมาให้เลยนะคะ จากโรงงาน ส่วนไฟท้ายสวยๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นไฟแต่งนั่นเองค่ะ เป็นแบบ Full แอล อี ดี และเสริมความโดดเด่นโดยติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟท้าย ชิ้นงานเป็นสีดำด้านค่ะ และตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง สำหรับฝาท้ายค่ะ เสริมความโดดเด่นวันนี้ติดชิ้นงานเป็นตัวครอบฝาท้าย วันนี้รูปแบบครอบฝาท้ายเลือกเป็นแบบครอบโลโก้ไปเลยนะคะ ครอบทับโลโก้ Ford ยังคงอยู่นะคะ เป็นแบบครอบโลโก้ ในส่วนของตัวรูปแบบของครอบฝาท้ายพี่ๆเลือกได้นะคะ เป็นแบบครอบโลโก้แบบนี้หรือเว้าโลโก้นั่นเอง กล้องถอยหลังนะคะ ที่ฝังใต้โลโก้ยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ และในส่วนตัวอักษรค่ะ เอฟ โอ อาร์ ดี วันนี้ก็ทำเหมือนตัวกระจังหน้าเลย ตัดด้วยตัวหนังสือสีดำตัดด้วยขอบสีแดง เพิ่มเติมอีกหนึ่งชิ้นค่ะ จะเป็นตัว Ranger นะคะอะคริลิก Ranger สีดำพร้อมกับวันนี้ทำการเปลี่ยนนะคะ ใส่เป็นตัวกันชนท้ายเหล็กค่ะของ Outlander รุ่นนี้จะมีห่วงโอเมก้าสีแดงมาให้ไฟถอยที่เป็น แอล อี ดี และเพิ่มในส่วนของตัวบอลลากนั่นเอง พี่ๆท่านใดค่ะชอบรูปแบบการตกแต่งสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆชอบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยกเป็นโหลด เปลี่ยน wrap สีรอบคัน หรืออะไรก็ตามที่พี่ๆชอบนะคะ สามารถส่งรูปแบบที่พี่ๆดูอยู่ให้เก่งกี้ได้เลย ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ใส่ไว้แล้วนะคะ ใน description คำอธิบายใต้คลิปนี้ ไปดูช่องทางการติดต่อเก่งกี้ได้เลย มีทั้งเบอร์โทรค่ะ ไลน์ส่วนตัวและ ไลน์ โอ เอ นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลย เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วอย่าลืมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วย แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า มาดูว่าเก่งกี้จะนำรถรุ่นไหนและรูปแบบการตกแต่งแบบไหนมาให้พี่ๆได้ชมกัน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย